กดไอตัวปิดละ ไอตัวปิดแท้ นี่ก็กำลังขึ้นนะ ใช่
ไม่ใช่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 หลวงพ่อ หลวงพ่อหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ท่านเจ้าคุณ ไปเลย
นี่ครับ นี่นะครับไฟขบวนก็ขึ้นไปจนจะหมดอยู่แล้ว
เดี๋ยวให้พระขึ้นไปก่อนเดี๋ยวพระเขาขึ้นไปโบสถ์ก่อนแล้วพวก เราก็จะไป
ตอนนี้เขาก็หมดขบวนโอ้ เหลืออีก สองอ้าว เหลืออีกคนหนึ่งเหลืออีกคนหนึ่งนี่
พอ มาธรรมะไว้ วางมัด เดี๋ยวพาขึ้นลิฟต์แล้วกันปะ
นี่ไม่ไป
ไม่ต้องขึ้นไปกลับเลยกลับเลยโยมเยอะ
<laughs> ไม่ขึ้นเราเข้ามาดูงานขบวนเฉยๆ ไม่ได้ขึ้นนะครับ และก็ไม่คิดจะขึ้นตั้งแต่แรก <laughs> แต่พี่อาร์มเขาคิด <laughs> นี่พี่อาร์มคนนี้เขาคิดครับ
เยอะนะเนี่ย นานแล้วนะ เล็กแก้วหนึ่งครับ
<laughs> ถ่
บอกไม่นะ
ายขบวน
ไม่ได้ขบวน
ตามติดมาตั้งแต่เมื่อคืนเลย
กฐินพระราชทานไม่รู้เจ๊ไปหรือเปล่าเพราะว่า
อะไร
กฐินพระราชทานไปรับเสด็จในหลวงนะ
ตอนนี้ <coughs> เขาก็ขึ้นไปจนหมดขบวนแล้วครับเดี๋ยวจะเสียงเพลงก็
ยังไม่ถึงหรอก ตามพาเรามาอยู่
จบคลิปเท่านี้แหละครับ
จบคลิป
โอ้เท่าไหร่เนี่ย2 นาทีเหรอ
ไม่รู้วัดโลก
อ๋อนี่มัน
ไม่รู้วัดโลกเขาจัดกฐินหรือเปล่า
ถ่ายเปิดถ่ายติดมาหลายคลิปแล้วนี่หว่านี่2 นาทีเองคลิปสุดท้าย